หลังจากที่ผมรีวิว Iso Soy ของ Fitwhey ไปล่าสุดทาง Fitwhey ติดต่อมาว่าจะส่ง product รสชาติใหม่ไปให้ แต่ทว่าเขาส่งมา 10 ปอนด์ถังเบ้อเร่อเลย พร้อมกับตะเกียบและเครื่องจับเวลา พร้อมสารท้ารบ มาดูกันสิว่าผมจะใช้เวลาควานหาเท่าไหร่ แล้วเวย์ตัวนี้รสชาติจะอร่อยไหม Let's go
แบม Iso Soy ขนาด 10 ปอนด์ หนาเนี่ยคืออย่างนี้ เมื่อวานนะผมลง short ไปนะ บอกว่าทาง Fitwhey เป็นคนส่งไอ้นี่มาให้ นี่เป็นรสใหม่ของ Iso Soy นะที่ collabo กับ Godzilla นั่นแหละลิขสิทธิ์แท้จากโทโฮนะ นี่มีโลโก้โทโฮอยู่ใน ฉลากด้วยนี่ ซึ่งรสใหม่ครับผมก็เป็นรสไอติมกะทิ ผมก็ชอบไอติมกะทิซะด้วยสิ ขอบคุณทาง Fitwhey ด้วยนะครับที่ส่งมาให้แบบ 10 ปอนด์อะตอนแรกผมนึกว่าเขาจะส่งไซส์ 5 ปอนด์มาซะอีก เขาบอกว่า Iso Soy ตัวเนี้ย โซเดียมลดลงจากสูตรปกติ 20% นะ แล้วก็เสิร์ฟหนึ่ง2ช้อนก็ได้โปรตีน 30 กรัมด้วย วิธีกินก็เหมือนเดิมฮะ 2 สกูปต่อน้ำ 310 มิลลิลิตร มีวิธีกินด้วย และที่พีคไปกว่านี้คืออะไรรู้ไหม คือทาง Fitwhey อ่ะเขาส่งตัวจับเวลาแล้วก็ ตะเกียบยาวมาให้ด้วย พร้อมกับข้อความนี้อีกทีหนึ่ง ขอท้าเวลาจับหาช้อนเวย์ได้ครับผม เดี๋ยวผมจะมาเริ่มจับเวลาตั้งแต่ เริ่มคุยเลยแล้วกันนะ แต่ขอเปิดฝาก่อน นี่มีครั้งแรกนะที่ผมได้ถัง10 ปอนด์ไป เปิดไงวะเนี่ย มันต้องฉีกเปล่าวะเนี่ย เขามีวิธีบอกไหมว่าเปิดยังไง ชิบหายแล้ว ขอเวลานอกแป๊บนึงนะ ทิ่มลงไปแล้วก็ตัดออกโอเคจากนั้นก็ กรีดตรงนี้เนาะใช้ของมีคมก็ระวังด้วยเด้อ ตรงเนี้ยงานหินสุดนะ โอเค โอเค ยาวกว่าที่คิดนะเนี่ย โอเค กลิ่นหอมใช้ได้เลย กลิ่นหอมๆเหมือนนมผงมะพร้าวเลยเพราะว่าด้วยสเปซอะไรอย่างเงี้ยถ้าผมใส่ถุงมือแล้วควานหาผมว่าแป๊บเดียวผมก็เจอฮะ แต่ไหนเขาให้ตะเกียบมาแล้วโอเค ผมจะใช้ตะเกียบนี่แหละหาจับเวลาเลยนะ5 4 3มา ดูกันว่าจะใช้เวลาหากี่นาที เฮ้ยเจอช้อนเวแล้วช้อนเวมันอยู่แถวๆนี้แหละ นี่ไงนี่ไง โอเค เจอช้อนเวย์แล้วนะฮะ ภายในระยะเวลา 28 วินาทีเท่านั้นเอง น้ำ 310 มิลลิลิตร ดังนั้นต้อง ดื่มไปหน่อยนะ เดี๋ยวบ้าง310 มิลน่าจะประมาณนี้มั้งสักหน่อยก่อน โอเค เว 2 ช้อน กินเหมือนนมผงเลยนะ โอเค เดี๋ยวจะใส่ไปละ2 ช้อน เขย่าก่อนแล้วกัน นี่เขย่าแป๊บๆก็ละลายแล้วนะ สุดจริง อีกนิดนึง โอเค ว้าว ตอนที่ผมดมกลิ่นแล้วก็แจ๊บๆที่มันติดมือ ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็โอเคนะ คือกลิ่นมันหอมแล้วก็รสชาติผงก็คือโอเคเลย เดี๋ยวมาลองดื่มกันนะ 5 4 3 2เฮ้ยใช้ได้ผมว่ารสชาติหลักของมันอะ ออกแนวนมถั่วเหลืองมากกว่า และ มะพร้าวจะค่อยตามมามากกว่า แต่ว่ารสชาติที่อร่อยอะฮะ ใช้ได้ เยี่ยมเพราะผมดมไปรู้สึกว่าผมได้กลิ่นเหมือน feel ขนมกะทิ พวกข้าวต้มมัดหรืออะไรพวกนี้นะ หอมดี สุดท้ายนะ จุกน้ำอ่ะกี่ ขอบคุณ Fitwhey อีกสักรอบนะครับที่ส่งมาให้ลองชิมกัน นี่เรียกว่าชิมเหรอต้อง10 ปอนด์เนี่ยขอบคุณ Fitwhey ด้วยนะครับผมที่ส่งมาให้ก็ยังไงก็สามารถหาซื้อได้ตามช่องทางต่างๆของ Fitwhey นะไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ของเขาเองแอปส้มแอปดำ อะไรก็ว่าไป แล้วก็ถ้าชิมแล้วไม่อร่อยก็สามารถส่งเคลมเขาได้นะ180 วัน ก็ประมาณนี้ครับผมก็ เชื่อว่าแบรนด์ที่โคตรเถื่อนจริงๆ ส่งมาให้ชิมตั้งขนาดนี้ โอเคครับผม อร่อยฮะ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม บาย